ครับอ่าสวัสดีตอนเช้าๆครับมื้อนี้มื้อนี้ก็ ช่างระก็ หายิงปลา มื้อนี้มาแถวอยุธยาครับแถวบ้าน เซียว อ่าบ้านบางเทเขา ก็ส่วนมากก็สิมาแต่บ้านบางเทแหละครับเอางานมาส่งแน่ แล้วก็แวะเสียนะครับ ก็สิไปยิงพวกปลานิลปลาคอครับ ก็สิอาจเป็นปลายิงปลาคออ่าเขาแมคโครมันหลอกผักตบไปสินะฮะ ก็สิหายิงปลาคอยิงปลานิลนะครับ ก็หยุดเสาร์อาทิตย์ครับผมก็มื้ออื่นก็จักสิไปทางใดก็เบิ่งก่อน มื้อนี้ก็ มาของมาส่ง พร้อมแล้วก็แวะยิงปลา ก็อยู่จั่งซี้มากัน ปีสองปีแล้วล่ะมาหาแต่บางเท ว่าอยู่ใกล้ งานมาส่งพร้อมก็ยิงปลาพร้อมสิครับก็ เสาร์อาทิตย์ก็หยุด เดี๋ยวก็ถ้าเบิ่งกันครับว่า สิพอมีตัวให้ยิงบ่มื้อนี้ ไปกับบังแล้วก็อาจสิมีเอ่อน้องๆอยู่แถวนี้ น้องๆ เอฟ ซี อีก สามสี่ คนไปนำกัน หาเลาะยิงเบิ่งครับเดี๋ยว ตัดต่อลงให้เบิ่งอีกทีหนึ่งครับ โอเคครับขอบคุณครับ ก็ได้ตัวหนึ่งแล้ว เป็นช่อนไซส์ ใช้ท่อ พี วี ซี นะฮะเดี๋ยวก็เนี่ยไซส์กำลัง ตากแดดทอดเลยเดี๋ยวก็ ไซส์นี้เยอะฮะเดี๋ยวจะได้ อันนี้ก็เอารางคอลเลคชันสองออกมา ปีกห้าสิบยางตึง ตัวนี้ฮะโอเคฮะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรวบรวมให้ดูตอนเย็นๆ ก็เป็นหมายธรรมชาตินะฮะ หมายคลองเอ่อเขาลอกผักตบมากับบางเทสองคนวันนี้ โอเคฮะยังไงเดี๋ยวรวบรวมให้ดูอีกทีตอนเย็นๆครับสวัสดีครับ ก็แต้มที่สองฮะไซส์ก็กำลังสวย ช่อนสองตัว กำลังทำแดดเดียวฮะไซส์นี้ พอได้ครับ ตัวที่สอง ก็มาแถวอยุธยาฮะแถวบ้านบางคอยคลองแถวคลองลากคอนอย่างเงี้ย ก็หมายก็เป็นคลองน้ำแห้งเล็กๆนะฮะ เลาะไปเรื่อย ก็มากันสามสี่คนเดี๋ยวก็ไปเจอกันที่แม่ตาแม่ตา โอเคฮะกับปลาช่อนไซส์ สวยๆไซส์กำลังทอดกำลัง แดดเดียวทอดโอเคครับ กดแล้วกดถ่ายแล้ว
อ้าว
ครับ
รอแป๊บนึงนะครับ ละได้ปลาแล้ว เดี๋ยวมันเดี๋ยวสายมันหย่อน
ตัวไม่ใหญ่หรอก ประมาณไซส์สองโลหรอกบุ โด
โผล่ไกลป่ะ
โห นี่ต่อ
ปิดเลย อ๋อรุ่นรุ่น
ไซส์สอง
อุ้ยใหญ่อยู่
สองโลเท่าไหร่
เป็นปลาช่อนก็แจ๋วเลย แผลหนา เรียบร้อยแล้วครับ โอ้
ครับ
อุ้ย <laughs> กลับชิบหายเลย
ประมาณไซส์โลกว่า สองโล
โอ้
โลกว่า ประมาณโลครึ่งได้ ปลานิลเห็นตัวใหญ่อยู่เมื่อกี้ มันลึก
อ๋อจานอยู่นู่น เรียบร้อย
ลุกขึ้น
ใครจะใครมาดูบานเลยพี่ ยี่แปดคนแล้วแป๊บเดียวเอง โอ้ปนินมาหลายตัวไง
โอ้ยอยู่ตรงโน้นตัวหนึ่ง มันลึกขาวเลยแล้วก็เข้ามาตัวนี้คู่หนึ่ง มาตัวนี้คู่หนึ่ง ใหญ่ ไซส์น่าจะมีครึ่งโลอ่ะ
เอาเร็วสายนั้น
แต่มันลึกอ่ะมาเป็นติดดินเลียดดินมาเลย
นั่นแหละโอ้โหนู่นปืนอยู่นู่นอยู่ข้างบนนู่น
ไอโดเมื่อกี้ไอโดเหรอ
ปลาช่อนปลาช่อน โลหนึ่งน่าจะได้อุ้ยไอ้ขี้กระโดดเลย
โลกว่าตัวนี้ กำลังโต
ไม่
แผลใหญ่ ไม่มีขาด
นั่นแหละใครบอกยิงข้อต่อไม่วิ่ง
อันนี้มันมันไม่ต่อมากถ้าต่ออยู่ตรงนี้นี่
บูทเลย
ตรงเนี้ยตรงนี้
โผล่หันหน้ามาไงเหรอยิงเนี่ย
หัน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 ข้างแล้วก็จะลง เป็น มีปลานิลอยู่นะฮะ ก็ปลานิลไซส์สวยอยู่แต่มันลึกฮะ เข้ามาแถวๆนี้มาบนนี่
เผลอจานเจอปลา
เออเจอเนี่ยมันเพราะผมดูแล้วมันน่าจะทั้งคลองอะแต่แต่มันมาลึก ก็ได้อ่าโดตัวแล้วก็ช่อนสอง
แต่ที่ใส่มีไหมน่ะ
ไม่มี
เอาใส่กระสอบไปก่อน
ไม่มีปะ เออเอาใส่กระสอบเลย มีตัวอยู่ฮะ นี่ไงนี่ไง นั่นไง เห็นขึ้นน้ำไหมนะ น่าจะไอโดนะขึ้นตรงนี้เออ ไอโดไซส์นี้เห็นเห็นเยอะอยู่ เดี๋ยวดูปลานิลอีกทีนึง ก็ได้สามตัวแล้ว มากัน มากันห้าหกคนแต่นัดกันอยู่แถว แม่ตาไม้ตา ผมเลาะมันไป แล้วดูปลานิลปลาโดกัน น้ำก็โอเคน้ำน้ำดี พรุ่งนี้ไม่รู้จะออกไหนดูก่อนฮะ เสาร์อาทิตย์วันหยุด ประมาณนี้โอเคฮะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว อัพโหลดให้ดูอีกทีหนึ่ง ครับวันนี้ก็ตัวที่สี่แล้วฮะอันนี้ก็เป็นกระสง ไซส์ ไซส์เท่าแขนนะฮะ อยู่ที่ประมาณสักสามสี่ขีดนะ สง โอ้ได้ไอโดตัวหนึ่ง ไอโดน่าจะประมาณไซส์ประมาณโลกว่าแล้วก็ปลาช่อนสองตัว ไซส์สวย สอง ประมาณนี้ฮะ ประมาณ สามสี่ขีดน่าจะได้ โอเคครับ เอาลากมาเลย เอาโอ้โห ไอช่อนครับ บึ๊บเลยครับตัวนี้ อือหือ ได้ต้มยำแล้วฮะได้กระสงเมื่อกี้อ่าต้นนี้ได้กระสงตัวหนึ่งในช่อนตัวแล้ว โอ้โห หืม ดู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 ตัว ฮะ เหรอ ดูดูตัว โลกว่าครับ เห็นอยู่ใต้น้ำอยู่ตรงนี้ไปโผล่นู่นเว้ย มีโลกว่าฮะดู ดูหัวมัน อืม
ดูนี่
อืม
ยาวกว่าเต่าอีก
อืมมันดึงขึ้นมาเอ๊ะมันหลุดไหม
ไม่โดนเราพันมั่วไปหมดแล้ว
โอ้โหตึ๊บเลยฮะตึ๊บตึ๊บโอ้โหดูดู ดูไอช่อนยักษ์ น่าจะโลกว่าได้ เท่าไม้ตัวนี้เลยเนี่ย <laughs> ขึ้นมา หันหน้าเข้ามาอ่ะบู บูไอแกะแล้วก็โยนใส่กระสงกระสงอยู่ตรงนี้
ไหนก็ถูกอ่ะ
กระสงอยู่เอ่อขอบด้านเนี้ยอยู่ข้างหน้านะฮะ เดี๋ยวอ่ะเอาบูแกะเลย เอาไปใส่รถเลย โอ้โหดีกว่าไอไอโดเยอะตัวเนี้ย โลโลกว่าครับ หันหน้าเข้า ตอนแรกตอนแรกผมเห็นมันอยู่อยู่ตรงนี้เนี่ยอยู่ตรงนี้แต่ยิงไม่ทันมันมันมามันมามันมาลึกมันมันเอาหัวเข้ามาแต่มันเห็นผมก็เลยฮุบแล้วก็ไปขึ้นตรงนู้นด้านนู้น โลกว่าตัวนี้ หัวเท่ากำปั้นเนี่ย
ไอ้ที่โผล่ข้างหน้านี่แหละ ใช่ป่ะตัวเดียวกันวะ
ตัวก็ตัวนี้แหละเพราะผมเห็นมันตัวประมาณโลกว่าๆนี่แหละ แกยัง
แกะได้หมด
อ่ะโอเค บูปล่อยเลย เอออยู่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 ตรงนั้นอ่ะ อยู่ตรงโล่งๆอ่ะบูเออนี่แหละตรงช่องนั้นกระสง เข้าไปตัวนั้นเอออ้อมอ้อมอ้อมมา อืมเห็นว่าเห็นกระสงป่ะ เออแถวนั้นแหละ อ่านี่ก็กระสงอีกตัวหนึ่ง โชว์โชว์กระสงหน่อย นี่กระสง
สองเดี๋ยว เนื้อหวานจัด
เลออ่าโอเค ต้นนี้สองตัวแล้วฮะรอดูไอ้นี่ปลากาย ปลากายกับชะโดได้ไอช่อนมาตัวกระสงตัว แต่เด็ดเลยนั่นไอช่อนใหญ่นั่นเด็ด บูถือแล้ว ตัวนั้นเด็ด
น่าจะมีหกโลได้
ของผมตัวนั้นก็น่าจะโลกว่าได้ฮะนั่นน่าจะมีโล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 สองเนาะ โลขึ้น ประมาณโลขึ้นฮะตัวนั้น หันหน้าเข้า นะฮะก็แถบนี้ก็อ่าน้องๆฝั่งนู้นเขาก็ได้กันแก๊งพี่ใหญ่เขา ก็ได้ชะโดกันน่าจะห้าหกโลตัวแล้วก็สี่โลตัว ประมาณนะฮะ ผมก็กดไปสองทีก็ได้สองตัวแล้ว ช่อนตัวกระสงตัว อ่าเป็นแม่น้ำอ่าเนี่ยฮะคลองพระยาบรรลืออยู่แถวเขตไม้ตา มันจะยาวมาถึงไม้ตาเลย จะเป็นปลาปลาจรฮะ มามานั่งดูได้ฮะ คลองพระยาบรรลือปลาพวกปลาชะโดปลากายปลาช่อนใหญ่ๆเยอะ ถ้ามีเวลาก็มานั่งนั่งดูได้ ปลากายขึ้นดีเหมือนกัน
ไปดูหอยชาติดำเขียวเลยดูน่าเกลียด
เดี๋ยว ตัวตัวสั้นใช่ไหม ของน้องตัวสั้น ประมาณห้าหกโลได้ว่างั้น เดี๋ยวก็รอดูไอ้ช่อนใหญ่ๆทั้งนั้นแถวนี้ ขอบคุณครับคุณนนท์ ดึงขึ้นได้มาบัว ดึงขึ้นได้มั้ย อันนี้ก็เอาตัวนี้มาคอลเลคชันสองมา จิงชัน หมายหมายคลองพระยาบรรลือ อยุธยา ก็จะเป็นคลองพระยาบรรลือเส้นเดียวกับบ้านบางอะไรมันจะยาวมาถึงไม้ตาแล้วก็หาเอาดูว่าช่วงไหนที่มันขึ้นดีๆ ปลากายก็ขึ้นดีฮะปลาชะโดก็ขึ้นกลางๆคลองระยะประมาณสักสามสิบสี่สิบเมตรอ่ะ ก็ดูๆเอาฮะ
โอเคฮะเดี๋ยวยิงต่อเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวตัดต่อลงให้ดูทาง YouTube อีกทีนึงแล้วกันว่าได้กี่ตัวแล้ว โอเคครับสวัสดีครับ
ไอ้เช็คดูของชาวแก๊งดูว่าวันนี้ มีใครได้อะไรมั่ง กระบอกแรก โอ้ยช่อนใหญ่ฮะนี่ ช่อนน่าจะไซส์ น่าจะไซส์มีมีแน่ๆครึ่งโล ทางนี้ โอ้โหโดสอง ไอโดน่าจะไม่ไม่ต่ำกว่าสี่ แล้วก็ชะโดเล็กอีกตัวหนึ่ง โอ้ โดเล็ก นี่น่ามีสามมีสี่ตัวนี้ประมาณครึ่งโล วันนี้ก็มากัน แก๊งทางอยุธยาฮะ อ่าบางกลับไปแล้ว ก็ มีอยู่ ตอนนี้มีอยู่หกเจ็ดคน อันนี้ไม่มีเพิ่งมา โอ้โหอันนี้ สองตัวสามตัว วันนี้ทีเด็ดฮะ โอ้โหดำเมี่ยมเลยนี่มันน่า มีหกมีเจ็ดได้ตัวนี้โอ้โห ตัวนี้น่าจะมี ดำเมี่ยมเลย น่าจะมี ดูกำปั้นนะเนี่ยน่าจะมีห้าขึ้นตัวนี้ แล้วตัวนี้น่าจะ ตัวนี้น่าจะมีสองกว่า แล้วก็ไอช่อนโอ้โหไอช่อนอ้วนตุ๊บเลยอันนี้ก็น่าจะโลกว่าๆได้ เราแก๊ง ก็มาด้วยกันนะแก๊ง อยุธยา เพื่อนๆบางเพเขา หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกเจ็ดคนฮะ ก็เป็น คลองพระยาบันลือแถวไม้ตาฮะ ประมาณนี้ เป็นชะโดไอช่อนส่วนมากครับ พอว่างๆก็แวะมาดูได้ฮะ ของพระยาบันลือเส้น ไม้ตาไปหาลาดบัวหลวงฮะทั้งเส้นมีมีตัว โอเคฮะเดี๋ยวรวบรวมให้ดูตอนเย็นๆอีกทีนึงถ้าได้ตัวหรือยังไง โอเคครับสวัสดีครับ แก๊งฮะแก๊งชาวแก๊ง เป็นแก๊งครับผม กลับแล้วครับ อ้าว บูเอาออก ผลงานวันนี้
โอ้ยดูดิเนี่ย
อืม
หนึ่งปนิน
ตามไซส์ตามไซส์
ยิงแรก นี่กระสงใครยิง
ผม ประสงค์ไอ้วันนี้ได้ไอ้ช่อนสามประสงค์หนึ่ง
ไล่ช่อนใหญ่ใครยิง
สุดยอดใหญ่กว่าใหญ่กว่าไอ้ชะโด
แน่นอนจัดเลยละวันนี้
ตัวนั้นอีก
โอ้โหดูดิ
เออปืนช่างละยิงมั่วๆก็โดน ผลงานวันนี้ครับผม
ดูไอ้ช่อนเลยช่อนใหญ่ไปโดเลย
ดูไอ้ช่อนช่อนไอ้ช่อนใหญ่กว่าไอ้โดอีก ไอ้ช่อนที่ผมยิงขึ้นมาที่ไลฟ์สดให้ดูอะ
ครับ
ยิงมั่วๆก็โดน
บนช่างละยิงมั่วๆก็โดน
โดน โดนอะไรอ่ะ อ่าโดนดินอย่างเดียวเลยก็ ไอช่อนหนึ่ง
จะส่งสายสวยนะสายนี้
เอ่อหนึ่งสอง หนึ่งโอ้มันขึ้นดีว่ะช่วงนั้น
โอ้ยไอไอหวายตรงไอ้นี่ดมเอียงขึ้นเป็นไรเลยจาน
แต่ แต่มันไกล ไอ้นั่นไอ้โดไอ้ตรงไอ้ ประตูน้ำก็ขึ้นดี
เทียบหนึ่งสองสามสี่
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เจ็ดแปดเก้าสิบตัว
ไอ้ไอ้ไอ้ปลานิลเล็กบางยิงมาจากไหนวะนะ
กับคลองนั้นแหละ ไอ้ที่พี่ยิงขึ้นยิง ปลาไอโดเลย
ก็
ยอด
นั่นแหละ
อย่างฮอตเลยวันนี้
มันยังบางบาง มันยิงไม่ถูกก็หลายตัว มันมันขึ้นเร็วลงเร็วยิงตามไม่ทัน แต่ช่อนน่ะมันถึงคราวตายแหละเพราะว่าผมเห็นอยู่ข้างฝั่ง จะมุดฝั่งมาแต่อยู่ลึกผมหันไปลงพอดีถอยหลังลงแล้วเสือกไปโผล่ตรงนู้น
โอ้ปลาธรรมชาติปลาจิกยิงได้แค่นี้สุดยอดแล้ว ไม่ใช่ปลาร้อยหัวนะจ๊ะเนี่ย
เดี๋ยวแล้วแล้วไอ้ช่อนใหญ่นี่บางยิงตรงไหนมา ไอ้ตรงที่ว่าเหรอ
ตรง ก็ตรงที่พี่จะมารอนะไง
โอ้โอ้ เห็นยัง รู้เลยใช่ไหม นี่ฮะก็พอได้ครับ เอ้ยพวกมึงก็ ไอช่อนตัวนี้โลกว่าโลกว่าเพราะว่าเพราะว่าไอโชโดนี่ประมาณผมคิดว่าโลสองแต่ไอช่อนน่ะเสือกใหญ่กว่าไอโด ตัวนี้น่าน่าจะมีโลสองโลสาม ตัวนี้ก็น่าจะมีไซส์โล กระสงตัวนี้น่าจะมีประมาณสักสี่ขีดได้ฮะ
อะไรอ่ะ
เนี่ย ผมก็ยิงได้อยู่ ไอช่อนสามตัวตัวนี้ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ชะโด กระสงตัวนี้ไอ้ไม่ใช่ ไอโดหนึ่ง
นั่นแหละตัวนั้นแหละของพี่เลย
ไอโดหนึ่งสองสาม กระสง
นี่อีตัวนี้เผาไปแล้ว
แล้วก็ชะโดผมยิงได้ ไอช่อนสี่กระสง หนึ่ง
ตีเท่าไหร่กันหกสิบ
ชะโดหนึ่ง
ห้าสิบห้า
เฮ้ย
นี่เจ็ดศูนย์หกสาม
บ้าเจ็ดศูนย์หกสามเขามีเขาเขาเขามีแต่หกศูนย์หกสามเจ็ดศูนย์หกสาม
อุ่นอุ่น เออ อุ่นอุ่นเลยอะ
มั่วอ่ะฮะประมาณนี้นะฮะ
เนี่ยปีกห้าสิบห้าดูความยาวเนี่ย
ดูห้าสิบห้า
ยาวห้าสิบได้
อืม
ปลานะ
ก็เกือบห้าสิบห้าแล้ว โอเคฮะ
สั่งสั่งได้นะครับปีกแต่ไม่ทำนะครับ
อ่า อ่าสั่งได้แต่ไม่ทำมันผมทำอยู่ครับตอนนี้